ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Rox ทุกคนนะครับ วันนี้ผมแคร์นะครับ วันนี้ตามหน้าปกคลิปเลยครับ เราจะมากดออฟแมวที่เมืองกิฟเฟนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาวุธของผมเนี่ยครับก็จะเป็นออฟย่อนนะครับ2ช่อง แล้วก็มีออฟพอน1ช่องนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ออฟพอนนะครับให้กลายเป็นออฟกิฟเฟนกัน ซึ่งมันจะต้องได้เลเวล10ด้วยนะ ถึงจะปลด Awake ด้วย วันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะกดได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับผมจะมีหินทั้งหมด 777 ก้อนนะครับ ซึ่งก็เตรียมมานานเหมือนกันหลายเดือนนะครับผม ซึ่งแต่ละก้อนเนี่ยราคาไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ตลาดกลาง โอเค ก้อนหนึ่งตกก้อนละ 30,500 เพชรแดงนะครับ ซึ่งเลเวลแรกๆเนี่ยมันจะใช้ 6 ก้อน คลิกหนึ่งประมาณ 180,000 นะครับ โอเคครับ แต่ว่าก่อนจะกดออฟเนี่ย ก็จะให้ดูก่อนนะครับว่าออฟกิฟเฟนเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นค่าของเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนะ แล้วก็มี Final P Damage Bonus แล้วก็ Final P Pen นะครับ ที่ผมเนี่ยอยากได้นะครับ คืออันไหนก็ได้อะสองตัวเนี้ยผมเอาหมดอะนะ ขอให้ได้เถอะนะ เลเวล10 มาเราก็จะมาเริ่มกดกันเลยดีกว่านะครับนะ คลิกที่1นะครับ ไป โอเคครับโหคลิกแรกติดเลย <laughs> มันต้องติดอยู่แล้วล่ะสิ โอเคครับ มา ไปต่อเลยนะครับ โอ้ ขึ้นเลเวล2เลยครับผม โอ้โห รีบบันทึกเลย มา ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค
ไปต่อเลยครับเลเวล1สงสัยเราต้องมีการเปลี่ยนแนวกันหน่อย เปลี่ยนแนวหน่อยนะครับ โอเคอันนี้เราไปแนว2มั่ง คลิกที่3ไปเลย Final P Damage บนนะโอเค บันทึกไว้ก่อน เราไปต่อเลยนะครับ ไม่ขึ้น แข็งมากครับ แข็งมากช่องนี้ เราไปแนว3กันหน่อย
ได้แล้ว Final P Damage Bonus Level 3 โอเค ใจชื้นมานิดนึง เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ได้เวล4หรือเปล่า
ไป2โอ้เปลี่ยนแนวเลย ไม่ไหวแล้ว โอเคครับ โอ้ย ไปต่อนะครับ ขอตีเถอะ ไม่ปวด
4มา โอเค ได้4แล้ว ใจชื้น ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น โอเคครับ 4แล้ว ขอ5ได้ไหม โอ้โห ใช้12ก้อนแล้วนะครับ ตอนนี้ คลิกหนึ่งหลายแสนแล้วครับ 2ก้อน ไป โอ้โห ได้5เลย โอ้ เยี่ยมเลยครับ โอ้โห แอบตึง แอบตึง
สิ่งที่เราเก็บมาตลอด4เดือน โอ้ตาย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  มันจะจบลงวันนี้ไหม ขอร้องแหละ ขอร้องแหละ ช่วยหน่อย โอ้โหแนวนี้แข็งสุดๆขออีกทีนะขออีกที
ไปต่อนะครับ ไปต่อได้นะครับ ไปครับ 6 แล้ว 6 แล้วครับ
ขออีกทีแล้วกันครับ สองทีไม่ได้นาทีที่3นะ โอ้โหแข็งมากแย่แล้วแย่แล้วทำไงดีเพื่อน มาไปต่อไม่ได้อะโอ้โหเหลือ483ก้อน ไม่ได้เลยครับ3คลิกติดกัน นี่เลเวลถัดไปเนี่ยมันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะ ลงมามายืนคุย
รออีกทีนะครับ ไป 7 โอ้โห ขอบคุณมากครับ ใครบอกกดออฟแมวไม่เจ็บ เจ็บเหมือนกันนะครับ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วแปดหน่อยแปดมาแปดมาโอ้โห3คลิกติด เกินเยียวยาครับขอไปแนว3อีกรอบหนักจริงครับนี้
8 โอ้โห ขอบคุณครับ Final P Damage Bonus 8 เลเวล 8 มา โอเคครับ พอเลเวล 8 มาปุ๊บ จำนวนหินก็ได้เปลี่ยนไป กลายเป็น 18 ก้อน โอ้โห 18 ก้อนนี่คือ คลิกละ 549,000 เพชรปีก แนว2กดไม่ได้เลย จากสถิติ เราจะมาดีไหม สักคลิก สักคลิก เผื่อมันจะแวะมาแนว2 เผื่อความโชคดีจะแวะมา โอเคครับ ไป ขอบันทึกก่อน Final P ครับ มา แนว3คือ top form ที่สุดแล้วครับ เราต้องติดให้ได้ เหลืออยู่ 201 ก้อน
ทีที่1ไปก่อน2ไปก่อนโอ้โห2แล้วลง เอาจะตึงเลยฮะ
เกิน 50 ครั้งแต่ยังไม่ถึงเวล 10 นะ โอเค ไปต่อ โอ้โห เวล 9 ขอบคุณครับ เวล 9 มาแล้ว โอ้ย คราวนี้ 9 ไป 10 นะครับ
ไปโอ้โหให้8กูมาเลยโอเคครับกลับไปวนแนว1ใหม่มันบอกให้ไปวนใหม่โอ้เศร้ามากครับ โอเค ทำใจร่มๆทำใจร่มๆกลับมาอีกครั้ง ทำใจร่มๆกลับมาอีกครั้ง ไป9ดิวลิ่ง ไปก่อนครับไปก่อนโอเค9ละ
เรากลับไปแนว3เลยครับ แนวนี้คือ top form ที่สุดฮะ เราอาจจะถูกโฉลกกับแนวนี้ โอเค ไปครับ ไปครับ เราจะไปอย่างต่อเนื่อง 1 2 3โอ้ยกดได้2ที
No!
อยากร้องไห้ 4อ๋อเดี๋ยวก่อนโอเค ขอ2ทีขึ้น10ขอขึ้น10เลยได้ไหม 10 P damage bonus 10 P damage bonus หรือว่า10 Final P Pen สักอันหนึ่งขอร้องได้โปรด ได้โปรดเลยครับ ไป 10แล้ว โอ้โห ขอบคุณมากครับ โอเคตอนนี้ผมกดอีกครั้งเดียวได้แล้ว จะต้องเป็น Final P Pen หรือ Final P Damage Bonus สักช่องหนึ่งก็จะสวยมาก แต่ถ้าไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยๆแก้กันเนาะ ตอนนี้มันเลเวล10แล้ว ผมพอใจแล้ววันนี้นะ โอ้แนว3นี่ของจริงครับ แนว3นี่ของจริง โอเค อ่ะ เรากดไปก่อนเลย เฮ้ย Final P Pen โอ้โห จบเฉย จบเฉย โอเคครับ อ่ะ วันนี้เราใช้ P Pen กันไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค สวยอยู่ครับ โอเค ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมกันมาถึงท้ายคลิปเนาะ วันนี้ก็มีผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย อยากจะเห็นคอนเทนต์ดีๆ อยากจะเห็นคอนเทนต์สนุกๆอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ